ดูครับฟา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 บ โอ้ดูความลื่นครับผมดูความลื่นนะ เล่นลื่นลื่นชิวๆเลย นะครับ frame rate ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเฟรมเลยคนเยอะๆนะครับนี่นี่นี่ ฮู้ครับ เล่นลื่นมากครับผมมาต่อเกม SCUM กันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ป่าข้าวโพด <laughs> frame rate ครับผมแปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมเล่นลื่นๆเอาละแล้วก็มาเล่นเกม จี ที เอ วี FiveM กันเลยนะครับคนในประเทศตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคนอยู่ที่เลเวล อ่ะโดยรวมแล้วก็เล่นลื่นหัวแตกเหมือนเดิมครับผม ดูครับฟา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 บ โอ้ดูความลื่นครับผมดูความลื่นนะ นี่การปรับตั้งค่าส่วนใหญ่ก็ปรับเป็น very high เลยนะครับความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี อ่ะ นี่ครับ ตัดต่อไว stream ได้ครับ เครื่องนี้ ลื่นหัวแตกครับ ภาพสวยงาม เฮ้ยเหมือนมีคนเรียก นะครับดูครับลื่นปื๊ด smooth ร้อยเฟรมครับผม การ์ดจอทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ frame rate เป็นร้อยเล่นลื่น smooth มากครับ นี่ถ้าอยากอัปเกรดเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ก็ทักมาบอกแอดมินได้นะครับ นี่ ดูครับ เล่นลื่นๆชิวๆเลย อยู่ที่เลเวลคนเยอะๆแต่ถ้าตอนกลางคืนนะครับมันจะกินสเปค การ์ดจอหน่อย frame rate อาจจะ drop ลงมาเกือบครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมต้องรีบไปส่งเครื่องให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวรีบรีวิวรีบไปแล้วกันนะผมไปเดี๋ยวเราไปต่อเกมอื่นกันเลย มาต่อเกม พับจี กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าปรับเป็น very low นะครับ frame rate ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเฟรมเลยคนเยอะๆนะครับนี่นี่นี่ ฮู้ครับ เล่นลื่นมากครับผม อ่ะต่อมาครับมาลอง ultra กันปั๊บปั๊บปั๊บ apply รอสักครู่ ฟึบ ฟึบ นี่ครับ frame rate ก็เป็นร้อยเหมือนกันนะผมเก้าสิบเฟรมหนึ่งร้อยเฟรมคนเยอะๆไม่ต้องเข้าที่หนึ่งไม่ต้องอยู่ในวงนะครับอยู่ตรงนี้เลยตรงล็อบบี้นี่คนเยอะๆเลยครับร้อยเฟรม ด่านเล็กๆนะครับอ่าด่านทะเลทรายอาจจะลดหลั่นลงมาแต่ดูแล้วก็ เล่นลื่นหัวแตกครับ โอ้โหเซ็กซี่จริงๆคนนี้ก็สวยนะเนี่ย เฮ้ยสวยนะ เสื้อสวยปิกาจู การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ในทุ่งข้าวสาลี อ่านี่ครับ เป็นไงลื่นเปิดนะเดี๋ยวผมขอข้ามแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานไปหน่อยเดี๋ยวรถจะมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ เล่นลื่นแทบจะทุกการตั้งค่าครับผม พับจี จากทูต้าวิวที่ซานาต้าดูครับ อ่ะ apply ครับผมนี่ เรา test อยู่ในล็อบบี้แบบนี้เลย เล่นลื่นสบายครับผม เอาละเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกัน มาต่อเกม SCUM กันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ป่าข้าวโพด <laughs> frame rate ครับผมแปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมเล่นลื่นๆอันนี้อะไรเนี่ย น้ำเหรอป่าน้ำเหรอ การปรับตั้งค่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ low นะผม Full เอช ดี นะครับ เล่นลื่นเลย ภาพสวยครับผม ฟืบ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  นี่ครับ เลื่อนหัวแตกนะ มาลองกับ ตั้งค่าแบบ Epic กัน Apply เฮ้ยได้อยู่นะปรับสุด หกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมพอได้นะการ์ดจอทำงานเต็มที่ครับผม เฮ้ยยังได้อยู่นะปรับ Epic อะ SCUM กับสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็ ปรับใช้เป็นการ์ดจอสองศูนย์หกศูนย์ สิบสองกิกก็ได้ครับผมเพราะว่าสองศูนย์หกศูนย์จะแรงกว่าสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับ แต่ต้องเป็นสองศูนย์หกศูนย์ สิบสองกิกนะ นี่แต่ถ้าแบบอยู่ในป่าอะไรเงี้ย frame rate อาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เฟรมโดยรวมแล้วก็เล่นลื่นครับผม จับหน้าไม้มา เล็งโกโก้สักหน่อยครับไม่มีลูกครับผม อ่ะจบไปครับผมกับเกม SCUM